แต่เข้ามาพื้นที่ว่างจ่ายสวยครับโสจิรัตน์โสจิรัตน์ทางซ้ายว่างครับเปิดถึงไหม โอ้โหยังพักอกได้ด้วยความนิ่งครับสรัญชนา โอ้โหหนึ่งคนนี่เจอสองคนนะครับ ยังอาศัยความ เรียกว่าใจเย็นครับไม่ พลาดนะครับโอกาสของเจ้าของบอลดีครับสวยจริงๆครับณัฐวดีกล่ำนาค ณัฐวดีปล่ำนาคนะครับ ขึ้นมาเองครับทางสรัญชนา สกุณาคืนมาธรัญชนา ดูทรงใช้ได้เลยครับหมายเลขยี่สิบแปดเนี่ยรูปร่าง จ่ายแรงไปครับเป็นทุ่มของ เอ็ม เอช นครศรี แต่ต่อเข้ากลางวิ่งไป ไม่ได้เข้ามาตรงที่จุดที่ส่งนะครับทางดวงใจ กรุงเทพมหานครเซตบอลกันใหม่ครับ กัญจนาให้ไปที่สุภาพร สรัญชนา ขยับออกไปยืนทางริมเส้นนะครับอยู่ทางขวา ณัฐวดี เลือกจ่ายให้กับสรัญชนาก่อนครับ สรัญชนาเล็งไปกลางประตูแล้วเปิดลูกนี้ ดักสวยครับทางสุภาวดี เตะออกมาก็มาเข้าทางกรุงเทพมหานครอีกนะครับข้างหน้านี่มีอยู่สองคนครับเล่นยากหน่อยนะ พยายามยืนในพื้นที่กว้างๆนะครับทางกรุงเทพมหานครครับจ่ายไปให้กับสรัญชนา ทวันรัตน์ครับ เปิดเปลี่ยนแกนดีครับไปที่ว่าง สรัญชนายิงเลยครับลูกนี้ก็เบาและไม่ตรงกรอบนะครับทวันรัตน์ สรัญชนานิ่งครับเตะคืนหลังให้กัญจนา สุภารัตน์คืนหลังก่อนนะครับมาที่สรัญชนาเล็งครับลูกนี้ ยังไม่เปิด จ่ายมาที่ณัฐวดี ขอกันสั้นๆนะครับคืนกลับมาตั้งใหม่เลยครับ กัญจนา โอ้โหนี่ครับ ตราของบอลนะครับกัญจนาเล็ง ไม่กล้าจ่าย ณัฐวดี ไปที่สรัญชนา นี่ครับถ่ายบอลเคลื่อนที่กันครับทางผู้เล่นกรุงเทพมหานคร กัญจนาออกมาขวาสุดสรัญชนา เข้ากลางมาครับอยู่ที่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บสรัญชนาตอนนี้ขยับไปเล่นเป็นแบ็คขวาเลยครับ ต่อมาให้กับสกุณาพยายามจะพลิกไปมุมแคบ ดึงย้อนกลับมาให้กับสรัญชนาครับ ก็ไม่ได้ก็ไม่นี่ข้ามมาขวาเลยสรัญชนา สุภาพร จ่ายมาให้กับชัชวานครับมีบอลแนวลึกบ้างนะครับจะล็อกหลบตัวหนึ่งหนึ่งผ่านได้ครับชัชวานแล้วก็เปิดออกซ้ายไม่ผ่านโสจิรัตน์ เก็บตรงกลางได้ที่อิรวดีมาคริส เปิดลูกนี้สวยครับไม่มีธงลำหน้าเอาละครับธนิการเอาบอลลงได้เข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วแล้วเข้าขวาแต่งเข้ากลางแล้วซัดลูกนี้ติดบล็อกครับไม่ผ่านสรัญชนานะครับ นี่ถ้ามีสเกลทีมชาติมาดูนี่หมายเลขยี่สิบแปดนี่เข้าตาเลยนะครับเนี่ยสรัลชนาครับเกมรับทางฝั่งขวาของกรุงเทพมหานครใช้ได้เลยครับ โอ้โหกล้าเสี่ยงเปิดข้ามมาถึงด้วยครับสรัลชนา โอ้โหไม่ผ่านครับดักสวย นวลอนงจับได้แล้วเอาละครับได้หันหน้าหาประตูเปิดลูกนี้ก็สั้นไปครับปั๊มอีกทีหนึ่งโดนชนลูกนี้ผู้ตัดสินว่ายังไงไม่ฟาวครับบอกว่าเป็นแฟร์ชาร์จ ไม่ได้ฟรีคิกครับ กาญจนากระดกมาให้กับณัฐวดี ออกขวามาครับที่สรัลชนา มาเลือกใช้นริศลาใจซื่อสัตย์นะครับยืนคู่กับธนีการ กัญจนา ปาริชาติพาบอลขึ้นมาครับมีพื้นที่ให้ลากต่อนะครับจ่ายลูกนี้ผ่านได้ยังถึงอยู่ครับ อีกทีหนึ่งปาริชาติสปรินต์มากัญจนาก็ดักได้ครับเป็นตัวซ้อนที่ดีครับ อ้าวแต่ว่ายังมาเข้าทางของฝั่งเอฟเอสนครศรีนะครับธนิการ ลูกนี้เจตนาไม่รู้จะยิงหรือจะเปิดครับ ประตูเปิดมาดีครับให้กับ ชัชวันกระดกข้ามได้นะครับสรัลชนานะครับเสียบอลให้กับ นครศรีแป๊บเดียวครับก็เอาคืนมาแล้ว ตอนนี้ เอ็ม เอส นครศรีได้ บอลจังหวะเดียวครับติรัชดามาให้กับสรัลชนาโอ้โหดูครับการเลี้ยงการลากนะครับ